วริศราพาเที่ยว EP แรก EP นี้จะพาทุกท่านมาเที่ยว สวนสัตว์โคราช สวนสัตว์แห่งนี้มีสวนน้ำขนาดใหญ่ เปิด 8 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น แล้วก็มีสัตว์ต่างๆ และกิจกรรมมากมาย ไปดูกันเลย Let's go! สวนสัตว์แห่งนี้มีรถไฟไว้บริการ แต่เราไม่ขึ้นครับ เราจะเช่าจักรยาน ไม่ จักรยานไฟฟ้า 100 บาท 1 ชั่วโมง ไปกันเลย สำหรับกรงแรกที่เราได้เจอ นั่นก็คือ elephant หรือว่าช้างนี่เอง ว้าว ช้างกูอยู่ไหน อ้าว ไปได้แล้ว มัวแต่เล่นชิงช้าอยู่ได้
ยีราฟเลย มีข้างล่างอีก ทำไมน่า
สำหรับกรงนี้จะเป็นยีราฟนะครับ ก็จะมีการซื้ออาหารเพื่อป้อนอาหารให้ยีราฟได้ กรงนี้จะอยู่รวมกันหมดเลย ยีราฟ ม้าลาย แล้วก็นกกระจอกเทศนะครับ
หยิบนิดเดียว เอาไปให้ตัวไหนกินเร็วๆ
เอามา
สถานที่ต่อไปก็คือกรงแรดนะครับแรด อ้าวไปไหน มันปลาแรดอยู่ไหน อ๋อมาแรดอยู่นี่เองนี่นะครับแรด คิดดูแรดแม่แรด ผมมาดูมันยังหันตูดให้ผมเลย แรดมาก
เนี่ยมาว่ายน้ำอยู่ เอ้ย เสือ เอ้ยตื่นแล้ว
และที่เห็นนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์จำพวกนักล่านะครับไม่ว่าจะเป็นหมี เป็นเสือ เสือโคร่งนะครับแล้วก็เสือดาว
เห็นแล้ว
และที่เห็นกรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเก้งกวางเนื้อทรายละมั่งนะครับ เขาก็จะเอามารวมๆกันอยู่ที่กรงนี้กรงเดียวเลย กรงนี้คือใหญ่มากยังไงก็มาหาดูหาชมกันนะครับ
เอา อะไรนี่ อยู่ข้างบน นี่แล้ว อะไร อ้าว โอ้โห เล่นเล่นเล่น
และที่ท่านเห็นนะครับนั่นก็คือฮิปโปโปเตมัสเองนะครับ
สิ่งที่ได้จากหน้าสวนน้ำและถ่ายรูปฟรีก่อนเล่นน้ำด้านนี้เลยนะคะ จะได้รับรูปฟรีขนาด4x4
และนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือสวนน้ำนะครับจะมีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่ของเล่นของกินครบครันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวริศราพาเที่ยว EP นี้ และก็ต้องขอโทษด้วยที่เราไม่ได้พาไปดูสัตว์ทุกตัว เพราะเนื่องจากว่าเรามีเวลาที่จำกัด ยังไง EP หน้าวริศราพาเที่ยว จะพาท่านไปกินไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามชมด้วยนะครับ